เดี๋ยวเราจะไปใส่ลาน ดักกุ้งกันนะครับ
น้ำดีตัวไม่มีหยังเฮ็ดเนาะ
ตอนนี้เราได้มาแล้ว 3-4 อัน ในทีมงานน่าจะพาไปกันทั้งหมด หลายอันอยู่ครับ เดี๋ยวเราจะลงเรือกันละ เส้นทางที่จะเราไปใส่ลานฮะ ถือคนละไม้คนละมือ ต้องผ่า ดงป่าไผ่เข้าไป
นี่พ่อก็มาถอดเกิบตรงยายนี่พ่อจะไปไหน
นี่ก็ถึงริมน้ำแม่น้ำมูลแล้วนะครับ
ของเพื่อนได้ใจเพื่อนไหนที่
ง่ายนี่ง่ายมากกว่านี้
แย่ใส่ยายอยู่
ขั้นตอนแรกต้องเอาลานมาแช่น้ำก่อนนะ ไม่งั้นจะไม่จม
นั่นแหละ
เนี่ย เราเอา ลานสัก10 กว่าหลัง มาแช่น้ำไว้ก่อน
ยังไม่ใส่นะฮะแช่เฉยเข้าใจว่าใส่อย่างนี้เลย
อันนี้ แช่
ตายหาเลยยังไม่ได้ใส่นะ
แช่เฉยๆนะฮะตอนนี้
แช่ก่อน
10เท่าไหร่นะ19 หลัง
19 หลัง
โอเคเดี๋ยว
เดี๋ยวรอดูผลงาน
ให้มัน
ที่ทำ
ได้จมน้ำไปสักหน่อยก่อนเดี๋ยวเราจะเอา ขึ้นเรือไป ดักที่กลางแม่น้ำมูลกัน อันนี้กระบอกอีกอย่างหนึ่งที่เราจะไปดักกุ้งกันนะ เห็นหน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวเราก็จะใส่เหยื่อลงไปข้างล่าง เดี๋ยวเราไปดูที่แม่น้ำกันเลยครับ เดี๋ยวเรา เตรียมตัวที่จะขนกระบอกไปขึ้นเรือกันนะครับ โอเคครับตามมาเลย
พ่อหน้าลงไปเล่นก่อน
อันนี้ก็ริม แม่น้ำละ จุดนี้ที่เราวางรอบ กันไว้วางลานไว้ เดี๋ยวเราจะเอาลานขึ้นมาใส่ เหยื่อก่อน
น้ำมันท่วมไม่ได้
ใครจะโดดไป ตุ้มเอาพ่อจะ
ลงไปเลยเหรอ
ได้แล้ว กินได้กินตามน้องตันดิ
อันนี้นะ
ไม่ตกล็อกที่จะจับอยู่
เนี่ยเอาไปไหมนี่ ว่าเอาไปยัง
เดี๋ยว
โยนไปเลย
อันนี้เราก็ เอาลานขึ้นเรือเต็มลำแล้ว อันนี้กำลังจะ พายเรือไปตรงกลางเพื่อจะ วางลาน เดี๋ยวเราใส่เหยื่อกันก่อน อันนี้เหยื่อ ครับเราก็จะเริ่มปล่อย
เริ่มปล่อยตรงไหน
ตรงนี้ก็ได้
ติดหินเหรอ
เนี่ยเราก็เริ่มหย่อนลงแบบนี้
ต่อไป
เดี๋ยวพ่อให้เอา อันนี้ครั้งแรกทั้งหมดทุกคนเลยนะ เดี๋ยวเรามาประเดิมกัน ภารกิจนี้พ่อตา ติดภารกิจไปไม่ได้เลยต้อง จัดการกันเองครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะได้กันไหม กดด้วยนะ อันนี้เราก็ ใส่ เหยื่อล่อตรงนี้นะครับ เราก็ทำการหย่อนลงไป ค่อยๆหย่อนลงไปนะ ดึงเชือกไว้ เชือกมันก็จะตึงขึ้นมาเรื่อยๆจนกว่าเชือกจะหมดกระป๋องละ อันอื่นที่เราใส่มาก็ พอหมดกระป๋องแล้วมันก็จะสุดประมาณนี้ เราก็ปล่อยกระป๋องไว้แบบนี้เลย <coughs> เรา มาอยู่กลางแม่น้ำกันละ อันนี้ทีมงาน ใส่รอบ ดักกุ้งกันอยู่ ใส่ลาน ดักกุ้งกันครับ แม่น้ำมูลขึ้นครับช่วงนี้ กว้างแล้ว น้ำลึกมากครับกี่เชือกหย่อนลานกุ้งไปยัง ไม่สุดเลยฮะ เชือกหมดก่อน
เรื่องไหนวะ
อันนี้เรากำลังวุ่นวายกับการใส่กระบอกอยู่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูผลงานว่า จะได้กันหรือเปล่า